<coughs> เจอแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ยชลบุรีปะชลบุรี ไม่เอ้ยฟันได้ <coughs> ตำนานว่ะ ฟูตำนานว่ะ บุรีรัมย์เอ้ยชลบุรีนี่ว่ะ <coughs> มาน้อง ไม่ได้ว่ะ ต้องค่อยๆเล่น ล็อกมาสวย ล็อกมายิง ตุ้มอุ้ม ไอ้เหี้ยอย่างสวยอ่ะไอ้สัส สวย มึงจะเอาจานมันจะเสียบเด้อ ไปสวยมาก โอ้ ไอ้สัส โอ้ ช่องไม่มี ตุ้มเรียบร้อยไป ไม่คงไม่เข้าเลยไอ้สัสเดี๋ยวกูสังหารเอง เอ้ยโยนอีกอะ โวยเล่นแต่ลูกนี้เหรอ สวย เอา หลงเหรอหลงเหรอหลงว่าหลงว่างงนี่ละงง งงเหรอ งงเหรอเราฮะ เฮีย มันเอาสูตรนี้มาจากไหนวะเนี่ย โยนจังเลย เฮ้ย อะไร น้อง สวย โอ้โหฟาวเอา จานนี่เฮีย ง่ายๆไป มา ไป เดี๋ยวกูโยนบ้างดิเนี่ย นี่โยนที่โยนอย่างนี้ไอ้สัส มันต้องอย่างนี้ดินี่โยนอย่างเงี้ย ไม่ใช่โยนอะไรของมึงเฮีย โยนอีกอะโยนอีกอะนั่นไง ยากมึงต้องเรียนอีกเยอะน้องมึงจะเล่นกับแบบมึงจะยิงแบบกูอะ อะไรมึงวนไปไหนเนี่ยโอ้ เลอะเทอะไอ้เหี้ย แต่กูเองนี่ สวย เลอะเทอะนั่นก่อนไอ้สัส เลอะอุ้ย เลอะเทอะนะก่อเลอะเทอะนะก่อ รั่วหมดแล้ว 4-0 มา โยนอีกอะ ลูกอีกอะ อะไรน้อง แดงไปมึงอะ สักทีเถอะ แดง จบ ไอ้เหี้ยสไลด์2ทีแล้วไอ้สัส เหลืองอีกแดงไม่ดี เหี้ยทุเรศสัตว์ เฮ้ย อะไรเฮ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะ โอ้มึง ไอสัตว์ หลังกูมันทำมึงทำเหมือนมึงแพ้ไอ้ กุ้มเหี้ยไงจริงมันตั้ง 4-0 4-1